สวัสดีครับผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้เราไปอยู่เกม Evil Crow ฮะ เราจะได้รับบทเป็นคนหนึ่งฮะที่ไม่รู้ชื่อแล้วไม่รู้นามเราก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ว่าเรามาทำไมฮะ แต่ที่รู้คือเรานั้นมาหยุดอยู่ที่หนึ่งฮะ ที่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้คือรถเราเสียไปไหนไม่ได้ไม่มีใครช่วยเหลือใช่ไหมฮะ นี่คือ Evil Crow ที่เราต้องไปติดในสถานที่ที่หนึ่งที่แปลกมากๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเรานั้นต้องมีจุดหมายไปที่ไหน แล้วมีใครช่วยเหลือเรา มีแค่นั้นเลยฮะ ครับ โอ้ย รถของฉันขับต่อไปไม่ได้แล้วอะ บางทีฉันจะต้องหาความช่วยเหลือทางข้างหน้านี้ก่อนอะ โอเค ตอนนี้อยู่ในเกมนะฮะ รถเสียขับไม่ได้ แล้วรถแม่งเตี้ยมาก อ๋อแบบเราอาจจะสูงประมาณสองสามร้อยเซนอะไรอย่างงี้เปล่า เออ เขาบอกให้ไปตามหาความช่วยเหลือข้างหน้านี้ฮะ แม่แต่จะหาความช่วยเหลือได้ยังไงในเมื่อเกมนี้มันเกมผีอะและอย่างหนึ่ง มันมีหุ่นไล่กาแปลกๆที่อยู่ในโปสเตอร์ข้างหน้าด้วยอะ เออ ตามหาความช่วยเหลือจากทางข้างหน้าไกลๆจากทุก ตกใจ วัด อยู่ดีๆอีกาก็เดินบินใส่เราเฉยแล้วฮะ แล้วก็หายไป What the fuck ดีที่ไม่ตกใจฮะ แต่ที่รู้คือมันหายไปแล้ว มันโดนเสกหายไปเลย ฮัลโหล how are you ต้องการความช่วยเหลือครับผม ฉันต้องหาอะไรมา เอาไม้ตรง barricade ที่ออกไปอ่ะ ฉันต้องไปเช็ครอบๆ barn เนี่ยฮะ barn ก็คือ ไอ้นี่ฮะ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ชังอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะที่มันเก็บพวกฟงฟางไว้อ่ะ เออ บางทีมันจะมีบางอย่างที่ฉันหาได้จากที่นี่อ่ะ โอเค แต่เลือดเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่หมายถึงแบบมีซอสเต็มนะฮะ สงสัยที่นี่เขามีการกินซอสมะเขือเทศไม่ก็กินแบบสเต็กกันอยู่อ่ะ ถ้าเกิดต่างประเทศเห็นคนใส่ซอสมะเขือเทศลงไปในสเต็กนี่โดนต่อยแล้วนะ ฉันเจอขวานอ่ะ ฉันเจอขวาน โช โอ้โห โอ้โห ใช้ขวานคล่อง เอ็งเคยเป็นฆาตกรมาปะเนี่ย โอ้โห นี่มันที่ไหนวะนะ มี มีเรือชั่ว มีสัญลักษณ์ต่างๆ มีรูปอะไรต่างๆฮะ แต่ว่ามองไม่เห็น อะไรเนี่ย คนกำลังมัดกันอยู่เหรอ โอ้โห แม่งเล่นกองไฟกัน มีการตั้งแคมป์แถวนี้ฮะ โอ้โห สนุกกันเลยดิอย่างเงี้ย เพราะงั้นนี่คือ มันคือรถฮะใช่ไหมมีเสียงรถประกอบไปด้วยอ่ะ โอ้โห น่ารักจริงๆเลยอ่ะ มันขอดูรถก่อนนะ รถแท็กเตอร์หรือวะ มันเหมือนถูกเอามาใช้แบบว่า เหมือนเอามากัน เหมือนเอาแบบเอามากันที่แบบประตูข้างล่างนี้ไว้ฮะ ต้องหาทางออกออก บางทีมันจะมีน้ำมันที่เอามาใส่ได้หรอมั้ง โอเค มีกุญแจ ขอบคุณครับ แล้วไปไหนอะ เห็นทางเข้าทางนั้นด้วยนะ อ่ะ ใส่ ตอนจะใส่อะไรหรืออะไร ภาพตัดทุกตลอดเลย เอ้ย ตัดภาพตัดเป็นมืดตลอดเลยอะ นายไม่อยากให้เราเห็นหรือว่านายกำลังทำอะไรอยู่อะ แม้กระทั่งแบบเอาขวานจามอะไรเงี้ย โอเคนะโคนิจิวะนะ อ๋อ มันเดินเข้าอย่างนี้ได้เหรอ ว้าว อย่างนี้ก็สบายเลย สบายแล้ววะ ถ้ากูหลงนี่กูก็หายไปเลยดิ เฮ้ย มันเป็นทุ่งข้าวโพดนะ เออ นี่ไง ไล่กา เฮ้ย หุ่นไล่กา อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็สัญลักษณ์แปลกๆอีกแล้ว ที่อยู่เพลาแกรม โอเค interact หน่อย นี่มันหุ่นไล่กานี่หว่า ที่เอามาไว้ เอามายืนอยู่ตรงกลางกับ อยู่ตรงกลางวิตตินกับสัญลักษณ์เพลาแกรมครับ สัญสัญลักษณ์ดาว แบบเก่าๆด้วย แล้วก็มีมีกาดผู้ผู้เงียบขรึมฮะ แล้วก็คนคุกที่ถูกบูชายันให้กับสัญลักษณ์นี้เหรอ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย what the fuck อู้ตกใจ แม่งเลยกดมั่วๆ what the fuck อ๋อ นั่นไงฮะ น้ำมันวะ โอ้โห ไม้กางเขน ถ้าเกิดความโดยนี่กูเชื่อว่ามันเป็นแบบพิธีกรรมจริงๆอะ อ่ะ หยิบมา และการหยิบถังน้ำมันกูต้องเป็นเสียงนี้เดี๋ยวคึกคึก โอเคฮะ ได้น้ำมันมาละ เฮ้ย what the fuck is that again มึงเงาอีกแล้วเหรอ โอ้โห มีการใส่ฟ้าลง อ่า เรียบร้อยแล้วอีหุ่นไล่กาหายไปแล้ว เหลือแต่ต่อนไม้ เอาต่อนไม้มาเป็นอาวุธได้ไหม อันนี้อาจจะเป็นไม้กายสิทธิ์ของ Excalibur ก็ได้ฮะ ปกติเขาต้องเป็นดาบ Excalibur ไง แต่ว่ารอบนี้แบบโดนสายฟ้าแบบใส่ท่อนท่อนไม้แทนอะเป็นท่อนไม้ Excalibur แทนอะไรเงี้ย พอไฟ โอ้โห what the fuck ไม่ใช่ละ แม่งขยับได้ ประเด็นคือทำไมเสียงวิ่งกูหาย อ้อกลับมาแล้ว อ่ะ ใส่ โอเค ยอด เยี่ยม ยอดเยี่ยม เอ็งขับรถคันนี้ออกไปเลยก็ได้นะเพื่อน กลับบ้าน กูว่าน่าจะได้ผลมากกว่าการที่มึงลงไปข้างล่างนะเพื่อน อ่า แล้วกูลงไปด้วย ขึ้นไม่ได้ด้วย ไม่มีบันไดขึ้นด้วย คือแบบลงปั๊บตายปุ๊บเลยอะขอบคุณที่กระตุกนิดหน่อย โอเค ถ้าเห็น ถ้าเคยเห็นตัวละครโง่ๆไม่ต้องแปลกนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ ไม่เกี่ยวผม ฉันต้องหา pickaxe มาเพื่อรีมูฟต้องเอาหินนี้ออกอะอันนี้คืออะไรวะ What ไฟฉาย โอเค กด F เพื่อเปิด flashlight ขอบคุณที่มีไฟฉายให้ รักที่สุด มัวมัวเลยอะโอเคฮะ ไหนดูดิ อ๋อ มันมีบันไดนี่ให้ไง อย่าไม่มีคนตามหลังแน่นอนเลยจากสภาพน่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ลืมไปว่ามันโดดไม่ได้ โทษ <laughs> สองรอบแล้วนะ อ๋อ ไม้อยู่นี่ อ๋อ ฝั่งซ้าย มองไม่เห็นไงประเด็น ขนาดมีไฟฉายนะ นั่นไงพี่แก๊ก เดี๋ยวแม่งมีตัวออกมาทางนี้แน่นอนเลยอ่ะ <coughs> อ่ะ พร้อมยัง เตรียมวิ่งยัง ไม่รู้ นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วไง กูว่าแล้ว ฉันว่าเธอและเธอต้องออกมา เธอนั้นตามฉัน ติดสอยห้อยตาม โอเค ว่า ว่า อ่ะทุบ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  ไหนวะ มา มาปะ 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 อ้าว หายไปเลยอ่ะ หุ่นไล่กาตัวนี้เขาย่อท้อ เอ้ย เขาย่อท้อง่ายมากอะย่อท้อง่ายขนาดนี้ก็ ไม่น่ากลัวดิ นึกว่าจะแบบ ทำให้กรีดได้อะเหมือนกับประตูที่กูเปิดตอนแรกอะ เฮ้ย what the fuck กลายเป็นว่าย่อท้อฮะ เอ้า what เอากระตุกด้วย เอ้า แล้วกูขึ้นมาทางนี้ แล้วไฟฉายกูหายอีก โอเคฮะ ขอโทษนะฮะ ที่ไม่ได้มองข้างหน้า พอดีกำลังชมวิวอยู่อะ เมื่อกี้หุ่นไล่กามันออกมาฮะ แต่ว่าผมไม่ได้มอง เออ โอเค แหม โผล่มาแบบเป็นแบบร่างเงาแยกเงาพันล่างเลยอะ เหมือนจะกลัว โอเคฮะ มันตามตูดเราอยู่อะฮะ เราอย่าไปสนใจหุ่นไล่กาโง่แล้วฮะ เราไม่กลัว เอ่อ แล้วทางไหนอะ ซ้ายเหรอ ไปไม่ได้ฮะ แล้วหายไปแล้ว มันย่อ มันย่อท้อง่ายอะใช่หรือบันแล้วว่าอยู่ทางนั้นน่ะ อยู่ห่างไปไกลหน่อยอะฉันโชคใจฉันโชคดีจังเลยอะ โชคใจจนดีอะไรวะ หมายถึงโชคดีจังเลยอะ ตอนนี้ฉันจะได้ออกไปจากที่เวนี่สักทีอะ ว้าว สุดยอดไปเลย มีป้าย มีที่รอรถด้วยเหรอวะ ขึ้นไง หน้าอย่างคน <laughs> จะทำว่าหน้ามันโง่มากฮะหวัดดีพวก พวกเราจะออกแล้วนะ นี่หน้าที่นั่งได้เลย please take a seat at the back โอเค หาที่นั่งทางหลังได้เลยฮะ นั่งหลังเลยอะ ยังไง ฉันไม่ได้ตัวคนเดียวอะ เพราะว่าอีกานั้นมันจะขึ้นมาหาเราด้วยอะ นี่ทำนายอนาคตไว้แล้วฮะ เหมือนมีใครสักคนหนึ่งกำลังจะมาขึ้นรถบัสนี้อะ กำลังขึ้นมารถบัสนี้เหมือนกัน นั่นไงกูว่าแล้ว อ้า พักนี้กูเป็นอะไรเนี่ยเหมือนผีเข้าผีออกเหมือนเอาเกมแบบประหลาดประหลาดมาเล่นบ่อยจังวะ <laughs> แม่งเอ้ย Evil Clown กู ผมเป็นคนตรงๆฮะ บางทีก็ตรงไปตรงกว่ารถบัสทางรถบัสที่กูเดินมาอีกอะ <laughs> จบแล้วฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย